เปิดกม.เลือกตั้งมาตราที่หนึ่งห้าหนึ่งรู้อยู่แล้วแต่ยังสมัครโทษอาญาหนักค่ะวันที่เก้ามิถุนายนกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะมีมติเป็นเอกฉันท์หกเสียงได้รับคำร้องกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการสมัครรับเลือกตั้งเหตุจากการถือหุ้น ไอ ที วี อยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้นค่ะเนื่องจากว่าเป็นคำร้องที่ยื่นเกินระยะเวลาที่จะสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาแต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณาเป็นความปรากฏตามมาตราที่หนึ่งห้าหนึ่งแห่งพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส เหตุรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังฝืนตั้งแต่แรกแต่ก็ยังฝืนโดยจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนไต่สวนต่อไปตามมาตราที่หนึ่งห้าหนึ่งของพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามก็มิให้สมัครหรือไม่ให้สิทธิในการรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก ได้รับสมัครเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องละโทษจำคุกอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ ปีค่ะแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิในการเลือกตั้งของผู้นั้นโดยมีกำหนด ยี่สิบ ปีกรณีผู้กระทำความผิดดังกล่าวได้รับเลือกตั้งเป็นสสให้ศาลมีคำสั่งผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รับเนื่องจากการดำรงตำแหน่งให้แก่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองนะคะ